สวัสดีครับ ผมจะมาบอกกล่าวว่าบางวันทำไมมันลื่นไหลคล่องตัวทำอะไรมันก็สำเร็จทุกอย่าง การงานมันลงตัว แต่บางวันทำอะไรก็ล้มเหลวไปหมด การงานเสียหายทะเลาะกับแฟนทำให้หัวเสียเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอิทธิพลของสีที่เราใช้คนเกิดวันจันทร์ ใช้สีอะไรจะเสริมเสน่ห์ ใช้สีอะไรจะเสริมอำนาจ สีอะไรจะเสริมการเงิน และสีไหนเป็นกาลกินีของคนเกิดวันจันทร์ มีสีเสริมทางด้านเดชส่งเสริมเรื่องอำนาจ มีบารมีอิทธิพล เกรงใจ ได้แก่สีเขียว โทนสีเขียว เขียวอ่อน เขียวแก่ ถ้าสีเหล่านี้จะเสริมอำนาจ สีที่เสริมทางด้านเสน่ห์คือตกพุนิสี ส่งเสริมเรื่องสิริมงคล เสน่ห์คือสีดำ โทนสีดำสีม่วง สีน้ำตาลเข้ม และสีที่เสริม การเงินได้แก่มูละส่งเสริมเรื่องทรัพย์สมบัติ ได้แก่สีแสดสีเหลืองเข้ม สีส้มสีทอง โทนสีแสดและสีที่ควรระวังห้ามใช้ เด็ดขาดคือสีกาลกินี เป็นสีต้องห้าม สีอัปมงคล ไม่ดีได้แก่สีแดง หรือโทนสีแดงสด เวลาเราใช้จะพูดถึงสิ่งที่มีอิทธิพลมากได้แก่ เสื้อผ้ารถยนต์ เครื่องใช้ในบ้าน กระเป๋าเดินทาง แต่กระเป๋าเงินควรจะใช้สีที่เป็นมูละ ให้นำศาสตร์นี้ไปใช้จะเป็นประโยชน์แก่ดวงชะตาให้มากที่สุด ขอให้โชคดีทุกท่าน